ขอขอบคุณเพจด้วยนะครับ สามารถไปอ่านก่อนใครที่เพจนะครับ ตบะในร่างกายหายไปหมดแล้ว แต่เคล็ดคัมภีร์ไถซวนยังอยู่ นี่คงไม่ใช่ภาพมายา ไม่คิดเลยว่าจะได้กลับมายังโลก แถมยังเป็นตอนอายุ 20 ตอนนี้ก็ต้องสร้างตบะขึ้นมาใหม่ อดทนรอจนกว่ามันจะเข้มแข็ง ระหว่างนั้นก็ค้นหาเมล็ดพันธุ์เทพที่ซ่อนอยู่บนโลก พอถึงวันนั้น ก็จะไม่มีใครเป็นศัตรูของเราได้ ศิษย์รัก อาจารย์รอคอยเหลือเกิน วันที่จะได้พบกับเจ้าอีกครั้ง ฮัลโหล หลัวเชิน ฉันเอง จางเสี่ยวม่าน นี่เบอร์แม่ฉันนะ โทรศัพท์ฉันแบตหมด แฮม ใกล้ถึงแล้วก็ส่งข้อความมานะ ฉันกับแม่จะไปรับที่สถานี จางเสี่ยวม่าน ใช่สินะ ฉันกับเธอยังมีเรื่องที่ต้องคิดบัญชี <laughs> อะไรของนาย ไม่ต้องมาทำหน้าซื่อ ฉันเห็นนายจ้องภาพนั่นมาตั้งนานแล้ว มองเสร็จก็พยักหน้างึกงัก ถามหน่อยเถอะ ดูเข้าใจเหรอ คิดว่าพยักหน้าแบบนั้นแล้วจะดูฉลาดเหรอ นี่เป็นภาพวาดที่หายากสุดๆ ต่อให้ใช้เวลาทั้งชีวิตนายก็ไม่มีทางได้เจอแน่ ซวงเอ๋อ อย่าเสียมารยาทสิ พ่อหนุ่มที่พยักหน้าเมื่อกี้มีความคิดเห็นอย่างไงกับภาพนี้งั้นหรือ แม่สาวคนนี้เป็นโรคหวาดระแวงหรือไง เฮ้อ ของปลอม หา พ่อหนุ่ม ภาพนี้ฉันให้ปรมาจารย์ในสายงานผู้เชี่ยวชาญนายท่านตรวจสอบมาแล้ว ถ้าไม่รู้ก็อย่ามาพูดพล่อยๆ แล้วยังไง ฉันบอกว่ามันปลอมก็คือมันปลอม นายไม่ได้รู้อะไรสักนิด ยังจะมาทำเป็นเก๊กอีก ไอ้หัวยุงเอ้ย วอนจริงๆ อะไรกัน ใช้กำลังภายใน สวงเอ๋อถอยไปถึงบทของปูแล้ว คุณปู ขออภัยคุณชาย เมื่อกี้ฉันเองที่ไม่ระวังคำพูด คุณชายอย่าได้ถือสา คุณปูทำอะไรคะ ทำไมคุณปูต้องขอโทษเขาด้วย คนที่ดึงกำลังภายในออกมาได้ ในหมู่จอมยุทธเราเรียกกันว่าจงซือ ถ้าหากเมื่อกี้เขาคิดจะฆ่าเพียงพริบตาเดียวก็คงดับชีวิตของเราและหลานสาวได้ อย่าพูดมาก ขอโทษคุณชายเขาเร็วเข้า แต่ว่า หืม ลุงคนนี้น่าสนใจแฮะ ขอโทษค่ะ ไม่เป็นไร อย่าทำอีกล่ะ ตั้งแต่เกิดมาเรายังไม่เคยเห็นใครทำให้คุณปู่แสดงความเคารพแบบนี้ได้ ไอ้หมอนี่เป็นใครกันแน่ ขอบคุณ คุณชายมีน้ำใจสูงส่งนัก ขอทราบนามไว้ได้หรือไม่ ลัวเฉิน แต่ที่คุณชายบอกว่าภาพนี้เป็นของปลอม มีหลักฐานหรือไม่ ผมจะพิสูจน์ให้ดู ก็จบไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ช่องสำรองไว้ใต้คลิปนะครับ